อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วงที่สองของรายการเรานะฮะ
ครับ
มากันแต่ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Florence นะคุณผู้ชมนะ
นี่เลย
Florence เป็นเจ้าของเป็นเภสัชกรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดเขาใส่ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ใส่เยอะด้วยนะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วที่เราพูดมานี้ยังไม่ได้ครึ่งที่เขาใส่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างหนึ่งคืนความสาว
ครับ
คืนความสวยคืนความสดใสคืนอารมณ์ที่ดีให้กับคุณผู้หญิง
อืม อืม
อารมณ์ที่ดีหมายความว่ายังไงผู้หญิงบางคนสามสิบ สี่สิบ
อือฮึ
อารมณ์หงุดหงิดเวียงวีนอาละวาด
ครับ
นะฮะเวียงวีนอาละวาดชอบมีเรื่อง
อ่า
ตบตี <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทาน Forest นะคะคุณผู้ชมนะ
อืม
Forest นะคุณผู้ชมนะฮะเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของสาววัยทองด้วยนะฮะแล้วก็ผู้หญิงที่ขี้หงุดหงิดนะฮะแล้วเกิดอาการร้อนวูบวาบภายในนะฮะทั้งทั้งที่เราอยู่ในอาคารที่มีอากาศที่มีแอร์เย็นแต่เราก็ร้อนวูบวาบนะฮะขี้หลงขี้ลืมนะฮะแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็หลับยากด้วยนะฮะ
ครับ
มันก็ส่งผลถึงปัญหาภายในของร่างกายด้วยก็คือช่องคลอดเนี่ยมันแห้งแล้วก็มีตกขาวด้วยใครที่มีอายุที่แบบว่า สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยวัยทองมันมาเร็วนะฮะสามสิบมันก็มากันแล้วเพราะว่าสภาวะความเครียดสภาวะการรับประทานอาหารการงานแล้วก็มันอยู่หลายๆอย่างมันทำให้เกิดอาการวัยทองเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
มันไม่เหมือนอดีตนะคะต้องสี่สิบขึ้นไป
อืม
เขาบอกว่าสารสกัดเนี่ยตัวหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสารสกัดจากถั่วเหลือง
อืม
ถั่วเหลืองเนี่ยนะคะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงคืนความสวยความสาวให้กับคุณนะฮะแล้วก็บำรุงสุขภาพของคุณจากภายในก็คือโสมตังกุยเห็ดหลินจือแล้วก็น้ำมันรำข้าว
ครับ ครับ
วันนี้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายวันนี้มีเลขที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลอกลวงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
เช็คได้ ครับ อ่ะวันนี้นะครับโปรโมชั่น Foreign วิตามินไวทองคุณผู้ชมครับ ปกติ หนึ่ง กล่องน่ะมี สิบ เม็ดนะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ แต่วันนี้เลยจัดชุดจัดหนักจัดเต็มมี สาม โปรมาให้เลือกกัน ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องครับ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อ สอง กล่องเราแถมอ่ะซื้อ สาม กล่องนะฮะเราแถมให้อีก สอง กล่องครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น และโปรสุดคุ้มชุดใหญ่วันนี้นะฮะซื้อ สี่ กล่องแถมฟรีอีก สี่ กล่องนะฮะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับกับ Foreign นะคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจได้นะครับ Florence Thailand นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี Line อันนี้ครับขึ้นด้านล่างแล้ว B E O U I ครับ B E O U I หรืออยากจะง่าย อยากจะได้ยินเสียงการโทรคุย อยากจะสอบถามรายละเอียดตรงๆ สดๆ ก็โทรไปเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า สาม ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า สาม ห้า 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 กับ Florence วิตามินไวทองครับ
อ่าเรื่องของดิว อริสรากับเบลนะฮะตั้งภากรใช่ไหมลูกสาวของคุณบรรยินนะฮะอดีตรัฐมนตรี
ยังไม่จบ อ่าใช่ครับ ครับ อืม
ยังไม่จบเพราะล่าสุดนี้ก็มีพยานซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยชื่อน้องยีนเป็นนักแสดงสาวช่องช่องแปด
ครับ ครับ
ออกมาเป็นพยานให้กับดิว อริสราด้วย
มาเล่าเหตุการณ์ว่าคุณดิวเนี่ยนะครับ ถูกแฟนคุณเบลเนี่ยนะฮะ คือคุณกอยใจนะฮะ
ถือกอยใจ
ทำร้ายร่างกายนะฮะ โดยคุณยีนเองเนี่ยที่
กอยใจ อันนี้กากอย
กากอยคืออะไรแม่
กากอยก็จะเป็นตัวที่อยู่บนบนโบสถ์อ่ะ เวลาอยู่ไปศาสนาคริสต์มันจะมีตัวกากอยเกาะอยู่ตะ
อ๋อไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้
เออไปดูสิเออ
เหรอกากอยเขาเรียกว่ากากอยเหรออ๋อ
กากอย สมัยก่อนมันมีการ์ตูนอันหนึ่งเป็นกากอยไงแล้วก็มีกอยกอยใจที่เป็นชื่อคนเออ
อืม ครับแต่ถ้ากากอยก็คือ
กากอยก็อยู่บนโบสถ์อะไปดูเลยนะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นนกเหรอแม่หรือว่าเป็น
เป็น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 สัตว์ประหลาดอยู่บนโบสถ์
ผมเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ
ชื่อกากอย
จริงเหรอ
จริง
อืมให้เป็นแบบสัตว์ดีๆหน่อยไม่ได้แล้วไง
อ่ะอยู่บนโบสถ์เลยนะมึง
อ๋อ <laughs> แต่บทของคริสใช่ไหม
โบสถ์ของคริสต์
โอเคนะฮะอ่ะเมื่อวานนี้นี่เลยคุณผู้ชมครับเสื้อขาวใช่ไหมคุณยีนนะฮะ
ถ้าเสื้อน้ำเงินน่ะพี่สาครนะคะ
<laughs> เอาทนายความแม่นี่ใช่ไหมนะคุณยีนก็ไปนะครับเล่าเหตุการณ์บอกว่าที่มาเป็นพยานในส่วนของการทำร้ายร่างกายเนี่ยก็บอกว่าตัวเองจะขอตอบในสิ่งที่เห็นแล้วก็รับรู้ละกันนะฮะบอกว่าวันนั้นเนี่ยตนยืนคุยกับคุณดิวตรงเคาน์เตอร์บาร์จะมีเก้าอี้ตูสูงๆประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ตัว
ฮะ
ยีนคุณยีนกับคุณดิวเนี่ยก็ยืนห่างกันระยะประมาณหนึ่งแล้วกันบอกแบบนี้มีเก้าอี้คั่นอยู่แค่ตัวเดียวจังหวะนั้นเนี่ยก็มีคุณกลอยใจเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาต่อยนะฮะแต่ตนเนี่ยไม่เห็นตอนที่วิ่งเข้ามาเพราะว่าดิวเนี่ยบังอยู่แต่ช่วงที่ดิวเนี่ยล้มลงเพราะโดนต่อยแล้วก็
ฮะ
ไปกระแทกกับเก้าอี้เนี่ยมาชนคุณยีนเนี่ยเลยรู้ว่าเฮ้ยคุณดิวถูกทำร้ายร่างกายนะฮะบวกกับหันไปเห็นว่าโอ้โหคุณกอยใจเนี่ยกำลังกำปั้นมือเลยนะฮะกำปั้นมืออยู่แสดงว่าจะมีการชกกันอย่างแน่นอนไม่งั้นเนี่ยคุณดิวจะหงายหลังมาได้อย่างไรนะฮะหลังจากนั้นคุณกอยใจก็วิ่งไปทางหัวเรือเลยนะฮะก็คือที่แม่บอกว่าทะเลาะกันใช่
ฮะ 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 วิ่งไปทำไม วิ่งไปหัวเรือวะ
วิ่งไปทางหัวเรือไง
แล้วก็ไปยืนอย่างนี้เหรอ
อันนั้นไททานิก
I'm the king the world
อ่าอันนั้นไททานิกโซริดิออนนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เคทวินสเลตกับลีโอนาร์โด <laughs> แล้วก็ไปยืนถึงนี่เหรอหัวเรือ
อืม อืมแล้วก็ My Heart Will Go On ก็ขึ้น
I'm the king the world I'm king of the world
ในส่วนก็ <laughs> เดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยวไปต่อไม่ได้เนี่ยมาเบรกกันเนี่ยนะฮะ
ก็ถ้าบอกวิ่งไปหัวเรือฉันก็นึกถึงลีโอนาร์โดกับเคทวินสเลต
กำลังจะเล่าเรื่องเลยนะฮะ
ฮ่า
อ่ะพอนั่นแหละพอเห็นแบบนั้นปุ๊บก็เลยรีบวิ่งไปเหมือนจะไปห้ามนะส่วนตัวก็ยังงงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์วันนั้นเพราะจังหวะก่อนหน้านั้นนะตนก็แค่คุยกันอยู่แล้วว่าคุณเบลก็เดินผ่านหลังมาพอดีและเขาอาจจะได้ยินอะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่เราก็ไม่มีเจตนาพูดจาทำร้ายเขาอยู่แล้วนะครับเหมือนดิวเนี่ยถามว่ารู้จักเบลไหมถามว่าคุณดีนะตนก็บอกว่าไม่รู้จักรู้จักแค่เจ้าของวันเกิดแต่เคยเห็นข่าวอยู่บ้างต่อมาเองเนี่ยคุณดิวก็เลยเล่าให้ฟังว่าชื่อเบลเนี่ยเหมือนกับบอกว่าเบลเนี่ยคือคนที่มากับแฟนที่เป็นทอม
ค่ะ เออ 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 เออ
แล้วก็พูดแค่นี้จริงๆ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ตบตับไปเลยนะฮะเออ
อ๋อตุ๊บกินขนมตุ๊บตาบ
กินขนมตุบตับแล้วก็ประเด็นที่อีกฝ่ายนึงให้ข่าวว่าคุณดิวเนี่ยด่าพ่อแล้วก็เหยียดเพศนั้นเนี่ยคุณดิวบอกว่าดิวไม่ได้ด่าพ่อเบลไม่ได้เหยียดเพศแฟนสาวหล่อของเขาแต่อย่างไรและไม่มีนะฮะการพูดชี้หน้าด่าเหมือนกับที่เคยเป็นข่าวมา
อืมอืม
ไม่มีการลุกขึ้นยืนเพราะอย่างที่บอกว่าจังหวะนั้น เบลเนี่ยเดินผ่านหลังดิวแล้วได้ยินพอดีเบลเลยด่ากลับดิวนะฮะเลยงงว่ามีอะไรหรอก็เท่านั้น
อื ม
อืมมันมันยังไงอะแม่เดินผ่านแล้วก็ได้ยินซุบซิบซุบซิบแล้วค่ะว่ามีอะไรอะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เราไม่ได้อยู่บนเรือไง
แล้วมันคอมเมนต์กันอยู่แล้วหรือเปล่าแม่
เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วอยู่บนเรือ
เห็นปะพูดอะไรนิดอะไร
คือเบลน้องเบลเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอีกรูปลักษณ์หนึ่ง
อ่าใช่เป็นอีกมันมันเหมือนคนละตอนกันเลยแม่
แล้วเหมือนเขาโกรธด้วย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมามาฟังน้องเนี้ยมาพูดก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง
อ่า
ปวดหัวละ
ปวดหัวแล้ว
เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจปวดหัวละ
แล้วตำรวจก็ถามว่าสรุปใครพูดจริงใช่ไหมแม่
ไม่รู้อะ
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดหลอกนะคะ
อืม
ก็ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวน
อืม
นะคะ
เหมือนที่แม่บอกว่าคุณดิวเดี๋ยวจะไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนนะแม่
ช่องอ่าแฉ
อ๋อช่องจีมีภาพ
แฉแต่เช้าแฉเขาชื่อมันมันแฉแต่เช้ามันชื่อแฉหรือแฉแต่เช้า
เอาไปแฉแต่เช้า มันมีสองแฉแม่ถ้าแฉอย่างเดียวตอนมืดถ้าแฉแต่เช้าก็คือแฉข่าวเช้า
อ๋อแฉแฉตอนมืดแฉตอนมืด
แฉแฉมืดนะ
เออแฉมืด
อ่าที่มีโอเค
เออแฉแต่เช้าไม่ใช่ไม่ใช่แฉแต่เช้าแฉตอนมืด
ก็รอดูได้ อืม <laughs> มันแฉเฉยๆไม่มีแฉตอนมืดแม่
อืม เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปพูดในแฉอย่างเดียวแต่ไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าดิฉันรู้รายละเอียดมาหมดแล้วนะคะคุณมดดำนะคะ
หรอ อ่า
มีข่าวอีกไหม
หมดแล้วแม่อันนี้
หมดแล้วเหรอ
อันนี้แค่เป็นพยานเฉยๆที่เราพูดเล่าถึงเหตุการณ์
มาเป็นพยาน
ยังไงทั้งหมดก็ต้องไปรอ
แล้วถ้าเกิดเป็นโอมโอมวิ่งเข้าไปต่อยปั๊บโอมจะวิ่งอยู่บนเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโอมจะวิ่งไปตรงส่วนไหนของเรือก่อน
หัวเรือ
แล้วทำไงกางแขน แล้วก็บอกว่า I'm king of the world
ทำไมต้องไปหัวเรือไปตรงอื่นได้ไหม
ไปตรงอื่นตรงท้ายเรือรถเขาตกไง ตกท้ายเรือไง
<laughs> ไปหัวเรือดีกว่าได้ซีน
ไปไปหัวเรือมันเป็นฉากที่ทุกคนจำได้ไง
เออแล้วก็ได้ซีนไงเออ
เอ อมันมีสองฉากไงฉากรถรถกับแจ็คแล้วก็ฉากอ่าแจ็คดอสันกับเพื่อนที่เป็นลาตินอีกคนนึงอ่ะ
อืม
ที่ไปเล่นกับปลาโลมาข้างล่างอ่ะเออนั่นแหละ
อืมอืม
มึงจะไปตอนไหนล่ะ หรือมึงจะไปตอนที่หางหลวหางท้ายเรือยกแล้ว
ยกเลย
แล้วมึงก็เกาะอยู่
<laughs> กำลังจะล่มใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นมีอีมาสคาร่าท้ายเรือไม่ยกนะ
ทำไมแม่
โอ้ตัวขนาดนั้นท้ายเรือบอกมันยกไม่ไหว
อ๋อ
ยอมลอยดีกว่าดีกว่าจมนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟอเรนนะคุณผู้ชมนะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีอาการหงุดหงิดนะฮะขี้บ่นขี้หลงขี้ลืมนะฮะแล้วก็นอนไม่หลับร้อนวูบวาบนะส่งผลสูงภายในด้วยนะตกขาวแล้วก็ช่องคลอดแห้งวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ อืม ครับโปรโมชั่นวันนี้ หนึ่ง กล่องราคาเนี่ยปกติ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทมี สิบ เม็ดนะครับคุณผู้ชมครับซื้อโปร สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องครับโปรนี้ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหรือว่าคุณผู้ชมนะฮะอยากจะซื้อ สาม กล่องแถมฟรี สอง กล่อง อันนี้ก็ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับรวมถึงชุดใหญ่วันนี้อยากจะจัดหนักจัดเต็มกับรายการเม้าท์มันส์คันปากกับ Foreign Thailand ของเรานะครับก็นี่เลยครับซื้อ สี่ กล่องแถมฟรี สี่ กล่องนะฮะสี่แถม สี่ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจครับแฟนเพจไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Foreign Thailand ครับ ไอ ดี ไลน์ก็พิมพ์ได้เลยคุณผู้ชมขึ้นด้านล่างแล้ว บี อี โอ ยู ไอ หรือสะดวกจะโทรก็โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า สาม ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง เก้า สาม ห้า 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 กับ Foreign วิตามินไวทองครับ
อ่าพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะ ในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ